เออไฟมาแล้วไฟมาแล้ว เอาละครับ พบกับบรรยากาศหลังจากเตยล่าแล้วกลับมาเพื่อบรรยากาศเอาส่ง FC กลับบ้านครับ เป็น กลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับพี่น้องสำหรับลูกสาวเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ผมบอกว่าผมถูกหวย มาเบิ่งผมก็ยังว่าอยู่คือ10,000 เออวนเพิ่นนี่แหละ
เป็นพันแตกแล้ว นี่ก็ให้ภาพบรรยายไปครับ มาแล้วครับลูกสาว เตรียมตัวเดินทางต่อครับ เพราะว่าเดินทางไกลอยู่
เนี่ยนครสวรรค์
ฮอดนครสวรรค์ก็น่าจะแจ้งพุ่นละ สาว
น้องออฟเอา มึงถอดเลยอีโนนอีดอก แม่ รอแล้วใครเอาตังค์กูไปหมดอีโนนแน่เลยอ่ะ อานนท์ถอดทองให้เลย ถอดทองให้เลยอีดอก
อันนั้นไม่น่าใช่ทองอันนั้นเป็นโซ่ เพราะว่าเส้นใหญ่มาก
มาแล้วมา เป็นบรรยากาศ ส่ง FC กลับบ้านนะครับ ผู้ใดยังบ่ได้ถ่ายรูปก็ ยังได้มีโอกาสได้ถ่ายก่อนกลับครับ ไปแล้วครับลูกสาว อย่าลืมนะครับเมื่อ 7 ธันวานะครับพี่น้องทางนครสวรรค์นะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ลูกสาว แล้วก็ จังไดแล้วก็ ฝากติดตามรับชมคลิปนะครับ ครับตอนเช้าครับพี่น้องเช้า9 โมงนะครับลงคลิปให้เบิ่งคือเก่าครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เดี๋ยวไปรอส่งลูกสาวขึ้นรถกลับนะครับ จบแล้วครับ
เปิดต่อ
ไปทางไหนต่อบ่เนี่ยไปทางไหนต่อบ่เนี่ย
โอ้มีแต่จุ่มเดียวนะ
ไปทางไหนต่อล่ะบ่เนี่ยไปทางไหนต่อล่ะ ไปทางไหนต่อครับวันนี้ครับไหลไปใส่ครับมื้อนี้ครับไหลไปนครสวรรค์มาครับ
ไปอยู่บ่เง
<laughs> ไปอยู่คือ
ไปได้แต่ว่าเช้าสิกลับมา
ฮะเช้าเสียตีรถกลับมานอนมา
แม่นเช้าสิตีรถกลับมานอนเลย
โอ้
ติดงาน
เหตุงานคือกัน
ไปโอกาสหน้าซะ
ไปได้ครับลูกไปได้ครับไปได้ครับ
สวัสดีครับ
ไปจะไปบ่ครับมื่นครับมื่น
นครสวรรค์บ่
ไปว่านครสวรรค์พ่อไปว่าพ่อไปว่า ว้า
ปกติบางเที่ยแล้วพอเราบ่มางานเราหลายเด้มาเราพูด
เอา
แม่ใครแน่ได้ซื้อเราซื้อของไม่ลูกแล้วก็เรากลับ
เห็นไปเม่นในคลิปนี่ตกใจมันตัว
ของให้ลูกเรากลับได้พอ พอเราพูดพอเราพูดตัวเก่งเสียเก่งแม่นนี่แหละแอดมินสอง
ตัวตึง
สองหลายๆสอง
ไล่สดเลยนี่
ผู้ใดกดปุ๊บล็อกบล็อกล็อกเลย
บึ๊บเลยเนี่ย
แม่น
ใช้มึงพวกมันแย่กันเลย
พวกเสียแล้ว
เอาละครับพี่น้อง
ช่วงนี้บ่ค่อยได้
ก็ม่วนซื่นกันนะครับขอ เอาอีกแล้วเสียนนท์เอาอีกแล้ว ครับพอนนท์นะครับ
เป็นยังไงบ้างพี่น้องฟังนี่
สอดแจ้งที่ดีอยู่ติ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเบิ่งบ้านดิ เนาะ
เอาละครับบรรยากาศ ฝากไว้สำนี้ครับพี่น้องแล้วคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ